สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาเปลี่ยนกระถางของคล้าม้าลายนะคะ เป็นไม้ ลายใบสวยอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมได้ ไปเจอที่ตลาดนัดนะคะ ก็เลย ซื้อมานะคะ ในราคา 80 บาทนะคะ สำหรับคล้าม้าลายต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนออกจากถุงใส่กระถางกันนะคะ มีแต่ แกลบทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีอาหารไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็หวังจะขยายพันธุ์นะคะ ก็ไม่รู้ว่า จะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะรากเขารู้สึกว่าจะมีน้อยมากเลยนะคะ คล้าม้าลายนี้จะแยก หน่อ แยกเงานะคะ แต่เขามีดอกนะคะ ดอกเขาจะเป็นสีขาว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ เปลี่ยนมาใส่จากถุงดำก็มาใส่กระถางกันนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศไม้อยู่ในที่ร่มลำไรนะคะ หรือว่าอยู่ในห้องนอนได้นะคะ เป็นไม้ที่ดูดสารพิษได้เล็กน้อยนะคะ แต่ลายเขาก็สวย ก็ หามาปลูกกันนะคะสำหรับไม้มงคลต้นนี้นะคะ ชื่อว่าคล้า ม้าลายนะคะ อันนี้เป็นไม้สมัยใหม่นะคะ ก็คือเป็นไม้ก็ไม่สมัยใหม่นะคะ คือเป็นไม้ในป่าที่เพิ่งเห็น มีคนเอาออกมาจำหน่ายก็ หลายปีนะคะ ก็ขยายพันธุ์จากราคาสูงก็ กลายเป็นราคาที่ต่ำลงมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็น คล้าม้าลายนะคะ แล้วก็ มาเปลี่ยน ดินของบ้านไร่วังพยอมอันนี้ก็ ผสม มะพร้าวสับ ดินใบไม้นะคะ เป็นใบไม้ก็คือเป็นใบกระถินนะคะ ใบกระถินแล้วก็ปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวแห้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สวยงามดีนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเปลี่ยน ย้ายจากถุงดำมาเป็นกระถางของ ต้นคล้าม้าลายนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศ ดูดสารพิษได้ นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ลายสวยนะคะ ดูแล้วก็ ชื่นใจนะคะ ใบเป็นเงาวาวาแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ